วันนี้เป็นวันประชุมอสสหรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำเดือนกันยายนนะคะ ยังไม่ได้เวลาประชุมมาเพื่อนๆก็ทยอยกันมา แล้วก็ทุกคนเวลาเข้าประชุมก็จะต้องตั้งใจฟัง เพราะว่าน้องๆพยาบาลเขาก็จะมีความรู้ เพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนประชุมหนึ่งครั้งเราก็ต้องพยายาม ตักตวงความรู้จากน้องๆพยาบาลตั้งใจฟังให้แล้วเอาไปปรับใช้ในชุมชนให้ได้มากที่สุด วันนี้เป็นกิจกรรมของ ศูนย์สุขภาพหมู่บ้านนิรันดร์วิลล่าจะต้องออกมาแสดงกิจกรรม
แสดงอาการที่มีอาการไอออกมาคืออะไร สี่คืออาการแสดงของวัณโรคที่เรามองเห็นมีอะไรบ้าง ห้าการวินิจฉัยการตรวจรักษายังไงและหกการดูแลตัวเองของพวกเราเนี่ยเมื่ออยู่ใกล้ผู้ป่วยที่เป็น ที่เป็นวัณโรคควรทำยังไงบ้างนะคะ อ่า สถานการณ์ในประเทศจริงๆเขาบอกว่าตั้งแต่โควิดเริ่มซาลงเราพบว่ามีผู้ป่วยวัณโรคเพิ่มขึ้นเยอะนะคะในทั่วประเทศไทยเลยนะไม่ใช่แค่ในเขตเราหรือใน กรุงเทพนะคะซึ่งสถานการณ์กรุงเทพของเราเราเจอว่าเนี่ย มีคนไข้ขึ้นทะเบียนวัณโรคเพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปไหนก็จะอยู่ในกลุ่มที่แฝงหรือไม่ได้ออกมารับการตรวจเนาะมีการรักษาสำเร็จถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าวัณโรคไม่ได้น่ากลัวนะเบาหวานรักษาหายไหมคะ ไม่หายวัณโรคหายไหม หายเอออันนี้คือความสำเร็จหนึ่งที่ไม่ได้น่ากลัวคือวัณโรครักษาหายนะคะอันนี้เนาะก็คือมีการวินิจฉัยโรคในกรุงเทพนะคะในปีนี้อยู่ที่เกือบหมื่นคน เก้าพันห้าร้อย กลมๆเยอะไหมคะ เยอะเยอะมากแล้วก็มีคนที่ไม่ได้รับวินิจฉัยในการรายงานถึง สามพัน เกือบ สี่พัน คนเยอะไหมคะเยอะเหมือนกันนะคะอ้าวต่อไปเลยสาเหตุจริงๆเกิดจากเชื้ออะไรคะ เชื้อแบคทีเรียอ่า ที่ชื่อว่า Mycobacterium tuberculosis นั่นเองหรือพยาบาลจะเรียกกันว่า ที บี ที บี ที บี เพื่อไม่พูดว่าวัณโรควัณโรคถ้าพูดว่า ที บี ที บี ที บี คืออะไรคะ วัณโรคอ่าใช่เลยซึ่งเชื้อนี้นะคะจะมาจากการเอาเสมหะเนี่ยไปตรวจแล้วไปย้อมสีอ่าเขาจะหยดลงไปเลยเป็นสีซึ่งจะติดเป็นสีแดงขึ้นมาเวลาเราส่องเข้าไปแต่นี่หนูเล่าให้ฟังนะเราอาจจะไม่ได้รู้ลึกตรงนั้นนะคะซึ่ง เราจะได้รับเชื้อมาจากวัณโรคในระยะที่เขามีอาการเท่านั้น มีการไอออกมาหรือมีการแพร่เชื้อเท่านั้นนะคะซึ่งวัณโรคอาจมีชีวิตอยู่ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นานไหมคะ นานเออถ้ามันไม่โดนแสงแดดเออ เห็นไหมเขาบอกว่า ถ้าเสมหะที่มีเชื้อตกสู่พื้นดินที่ไม่มีแสงแดด จริงๆวัณโรคตายด้วยอะไรคะ แสงแดดแค่นั้นเองใช่ตายด้วยแสงแดดแล้วก็จะแพร่กระจายอยู่ในนี้นะคะก็ เชื้อน่ะถ้าอยู่ในที่แห้งๆถ้าชื้นๆอาจจะอยู่ได้นานถึงประมาณหกเดือน เพราะฉะนั้นสมมุติเราอยู่ ในในบ้านอาจจะมีเชื้อที่ที่มีอยู่ถ้าเราไม่ฆ่ามันก่อนโดยการเปิดให้แสงแดดส่องเข้ามาในบ้านเราก็อาจจะมีเชื้ออยู่อาจจะไม่ได้ตายทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะอยู่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีการลดลงของเชื้อที่แน่นอนนะคะเพราะว่าประเทศไทยเราร้อนไหมคะ ร้อนเมื่อวานใครไปวัดบ้างนอกเรื่องหน่อย ร้อนไหมคะ ร้อนเออ นอกจากวัณโรคตายพวกเราไหวไหมคะไม่ไหวอ้าวมาดูกันนะคะเขาบอกว่ามีกระจายอยู่ในอากาศแล้วก็เข้าไปในทางเดินหายใจนะคะและบางครั้งถ้าหนูตั้งครรภ์แล้วหนูป่วยเป็นวัณโรคโอกาสที่ลูกหนูเนี่ย จะได้รับเชื้อมีเหมือนกันอ่า มีโอกาสแต่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อ่าเพราะฉะนั้นเด็กที่เกิดมาใหม่ด้วยที่แม่เป็นวัณโรคส่วนใหญ่คุณหมอจะให้ยา ให้ยาเพื่อเพื่อฆ่าไปเลยเนาะให้ยาเพื่อฆ่าไปเลยนั่นเอง วัณโรคมีกี่ประเภทคะ สองประเภทมีระยะแฝงแล้วก็ระยะอาการกำเริบจริงๆระยะแฝงอ่ะเขาบอกว่าจริงๆพวกเราทุกคนเนี่ยแหละมีโอกาสเป็นวัณโรคหมดเลย วัณโรคอ่ะมันอยู่ในตามเชื้อเราเนี่ยแหละในร่างกายแต่เมื่อไหร่ที่ร่างกายมันอ่อนแอลงอาการมันก็จะปะทุปึ้งขึ้นมา ก็จะพบว่าเราป่วยจริงๆมันเป็นเชื้อท้องถิ่นในบ้านเราที่อยู่มานานกว่าห้าสิบปีแล้วในวัณโรคเนาะ สมมติหนูเป็นวัณโรค แฝงมา ถามว่าติดจากหนูได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ วัณโรคแฝงไม่ติด วัณโรคแฝงไม่ติดแต่ นี่ไงวัณโรคแฝงหนึ่งคือเป็นคนธรรมดาที่มีเชื้อแต่ไม่มีอาการแสดง จะไม่แสดงอาการและไม่สามารถแพร่ไปยังผู้อื่นได้ อ่าสมมติหนูอยู่ร่วมบ้านกับคนป่วยเป็นวัณโรคสมมตินะ แล้วหนูไปตรวจและ เขาบอกว่าหนูเป็นวัณโรคแฝง แต่ว่าหนูยังไม่มีอาการเขาให้หนูเฝ้าระวังไปถึงกี่ปีคะ อ่าสองปีอ่า เขาโอกาสที่มันจะกระทุขึ้นมาได้คืออยู่ในสองปีแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ที่หนูใช้ชีวิตตามปกติ หนูแพร่กระจายไหม ไม่แพร่เพราะฉะนั้นคนอยู่โรงพยาบาลกับคนที่เป็นวัณโรคน่ากลัวไหมคะ ไม่น่ากลัวถ้าเขามีการตรวจไปแล้วว่าเขาไม่ ไม่ได้เป็นนะตอนนี้เขาไม่ได้เป็นแต่ในตัวเขาอาจจะเป็นระยะที่แฝงอยู่ เข้าใจไหมอันนี้อันนี้จะมาเรามาแบบทำความเข้าใจกันอ่าสมมติอ่ะหนูเป็นวัณโรคหนูอยู่บ้านกับพี่ พี่สาวหนูเนี่ยไปตรวจมาแล้วเอ็กซเรย์ปอดตรวจเสมหะไม่เป็น อ่าแต่พี่สาวหนูมีโอกาสเป็นได้ไหม มีซึ่งระยะมันอยู่ประมาณสองปีซึ่งจะต้องมีการติดตามซึ่งถ้ามีใครในครอบครัวที่เข้าสู่ระบบการตรวจคัดกรองแล้วเขาจะมีการติดตามหกเดือนหนึ่งปีถึงสองปีถ้าในสองปีไม่เป็นก็คือไม่เป็นจะต้องแยกกันเนาะอ้าวอาการ ใครเป็นวัณโรครู้ได้ยังไงหนึ่งเลย ไอ ไออ่ะไอหนึ่งเลยคือการไอ ไอเรื้อรังนะต้องบอกว่าไอเรื้อรังมานานกว่า สามสัปดาห์สมัยก่อนเขาเอาประมาณสองถึงสามแต่เดี๋ยวนี้โรคมันเยอะเขาก็เลยบอกว่าประมาณสองถึงสามสัปดาห์ขึ้นไปนั่นแหละถ้าไอต่อเนื่องกันไม่หยุดนะคะสองบางคนไอหนักๆไอมีเลือดปนไหมคะ เราเห็นในหนังเยอะเนาะถ้าพูดถึงไอแล้วกระอักเป็นเลือดเนาะแปลว่าเขาก็เลยมองภาพว่าวัณโรคเนี่ยมันน่ากลัวแต่จริงๆเราเจอเยอะไหมคะ ไม่เยอะแต่จริงๆคนที่ไม่ได้เป็นวัณโรคไอเยอะๆมีเลือดออกได้ไหม ได้เพราะว่าเส้นหลอดเลือดฝอยตรงนี้มันแตกได้ว่ามันมีการเบ่งมีแรงออกมาขับออกมาทำให้มันมีเลือดได้นะคะสองมีอาการเจ็บหน้าอกไอเยอะๆเจ็บหน้าอกไหมคะ เจ็บอ้าวมีอาการเหนื่อยง่ายกว่าปกติ เขาบอกว่าคนเป็นวัณโรคอ่ะเหนื่อยยิ่งกว่าตอนเป็นโควิดอีกนะ ใครเคยเป็นโควิดยกมือขึ้นแค่เป็นกันทุกคนแล้วแหละพยาบาลก็เป็นอ๋อตอนนั้นเราเหนื่อยไหม เหนื่อยเพราะนั้นโรคจะเหนื่อยยิ่งขึ้น กินไม่ได้น้ำหนักลดไม่อยากอาหาร คลื่นไส้ เจ็บตัวและเริ่มอยู่ในบ้านและไม่ออกไปอ่อนเพลียและบางคนจะมีไข้เวลากลางคืนหรือรู้สึกหนาวหนาวสั่นๆอ่าอันนี้เป็นแค่อาการเบื้องต้นนะอาการเบื้องต้นใครที่เราพบก็แนะนำให้เขามาตรวจตามสิทธิ์ก่อนว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่วัณโรคก็ได้เพราะว่าอาการไอ เออมีความไว มีความไวตอบสนองไวก่อนอากาศที่เย็นหรือสิ่งแวดล้อมที่เข้ามา ก็จะเป็นอาการไอต่อเนื่องนั่นเองนะคะการวินิจฉัยหนึ่งเลยคืออะไรคะ เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ทุกคนเลยเหมือนหนูปีนี้หนูจัดรถเอ็กซเรย์เยอะไหมคะ เยอะประมาณแปดพื้นที่แปดพื้นที่ให้กระจายรอบๆนะคะซึ่งเขาบอกว่าถ้าอันไหนอยากเพิ่มอีกก็เพิ่มได้ในนี้แต่ว่าเอาแปดก่อนนะคะ สองก็คือขั้นตอนการเขาเรียกว่า ที เอส ที ก็คือการตรวจสะกิดวัณโรค Tuberculin Test นั่นเอง ก็คือเขาจะมีน้ำยาตัวหนึ่งเข้ามาแล้วก็สะกิดที่ผิวหนัง ผิวหนังเราหลังจากนั้นเนี่ยเห็นไหมเป็นรูปเลยน้ำยานิดนึงประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ซีซี ฉีดเข้าใต้ผิวหนัง แล้วถ้าผิวหนังอะ ถ้าตุ่มนั้นมันแดงขึ้นมาใหญ่กว่าเหรียญสิบบาท ก็จะตีว่าเรามีโอกาสเป็นวัณโรคนะ เออแต่เป็นวัณโรคแฝงที่ไม่ได้แสดงอาการอะไร สองคือการเจาะเลือดเจาะเลือดเดี๋ยวนี้มีการเจาะเลือดแล้วดูได้เลยนะว่าคุณเป็นวัณโรคไหมแต่มีราคาแพงและจะสามารถทำได้เฉพาะกับผู้เสี่ยงสูงเท่านั้นก็คือบุคคลที่อยู่รอบบ้านใกล้ชิดจริงๆนะคะสามก็คือการตรวจเสมหะ เอาเสมหะที่หนูบอกว่าเอาเสมหะไปเก็บสามวันเอาเสมหะไปตรวจเพื่อจะย้อมนั่นเองนะคะ เนาะ แล้วก็ คุณใช่คุณไหมที่จะเสี่ยงเป็นวัณโรคเราทุกคนไหมมีโอกาสไหมคะ มี ใช่หนึ่งเลยต้องบอกว่าทุกคนมีโอกาสตัวหนูเองก็มีโอกาสตัวพี่ๆเองก็มีโอกาสนะคะหนึ่งก็คือคนที่สัมผัสใกล้ชิดกับกลุ่มผู้ป่วยวัณโรควัณโรคหนูลงแทบทุกเคสถ้าลงได้ที่เขาอนุญาตนะสองคือคนที่อยู่ในที่ชุมชนแออัดมากๆบ้านติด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 กันนะคะสามผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว หรือภูมิคุ้มกันอ่อนแอเช่นเบาหวาน โรคมะเร็งโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องพวก เอส แอล อี แล้วก็โรคไต อ่าถ้าเป็นกลุ่มนี้ก็ให้เราระวังไปในที่ชุมชนก็สวมอะไรคะ สวมหน้ากากอนามัยถูกต้อง เขาจะมีโอกาสได้รับเชื้อได้สูงกว่าเรา ประมาณเกินเกินสองเท่าสามเท่าเลยใช่แล้วสามก็คือ เดินทางอยู่ในที่เสี่ยงภัยที่มีวัณโรคเยอะ เช่น ที่มีโอกาสต้องไปชุมชนหนึ่งที่เขาแออัดกว่าพวกเราโอกาสที่ไปรับมีไหมมี นั่นเองซึ่งเราไม่รู้เนาะแล้วก็การใช้สารบางอย่างเช่นบุหรี่ถามว่าบุหรี่กับวัณโรคเกี่ยวข้องกันไหมคะ จริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงแต่บุหรี่เขาทำให้ปอดเราอ่อนแอ การให้ถุงลมเราไม่ดีการหายใจไม่ดีซึ่งถ้าเราได้รับเชื้อมาขนาดหน้าขนาดนั้นมันก็จะเสริมฤทธิ์กันทำให้เราป่วยได้ง่ายขึ้นติดได้ง่ายขึ้นแต่จริงๆแล้วบุหรี่ไม่ได้ทำให้เกิดวัณโรคนะไม่ได้ทำแค่ทำให้ปอดเรามันอ่อนแอ เฉยๆ ผู้เบาหวานไต ผู้ใช้สารเสพติดผู้ต้องขังนะคะแล้วก็คนที่ได้รับยากดภูมิคนที่มีการปลูกถ่ายอวัยวะนะคะแล้วก็ผู้ป่วยโรคต่างๆแล้วก็พวกบุคลากรการแพทย์เพราะฉะนั้นที่เราจัดรถเอ็กซเรย์ลงไปก็คือ ทั้งให้กับผู้เป้าหมาย เป้าหมายหลักส่วนมากก็จะแนะนำไปโรงพยาบาลแล้วก็จะมีเราจะมาที่เป้าหมายรองของเราก็คือค้นหาวัณโรคของพวกเราในระยะนี้นะคะอยากจะบอกว่าที่ไปตรวจล่าสุดอะไม่มีใครปอดทุกคนปกติหมดเลยนะคะใครไปตรวจกับหนูบ้างล่าสุด การรับประทานยาวัณโรคเพียงแค่สองอาทิตย์สองสัปดาห์สามารถป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่กระจายได้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเรามีผู้ป่วยวัณโรคแล้วเรารู้ว่าเขารักษา เพราะฉะนั้นเรากลัวเขาไหมคะ ไม่กลัวเพราะว่าสองอาทิตย์ก็ไม่แพร่แล้วถูกไหม จริงๆแล้วมีการที่หนูเคยประชุมมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วยาน่ะหนึ่งอาทิตย์ก็แทบจะไม่แพร่แล้วแต่ถ้าเอาชัวร์คือสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ไม่แพร่เลยนะอืมเพราะถ้าสมมติหนูเป็นวัณโรคส่วนมากโรงพยาบาลจะส่งกลับมาเมื่อครบสองอาทิตย์แล้วที่หนูติดตามลงเยี่ยมไม่ได้น่ากลัวเลยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาแพร่หรือไม่เขาส่งผลให้หนูได้ไหมแพร่กระจายให้หนูได้ไหมคะ ไม่ได้ หรือที่หนูไปบอกเออมีอันนี้นะ พี่ๆก็ไม่ต้องกังวลเลย ต่อไปก็คือการหลีกเลี่ยงใช้ยาอื่นๆที่ทำให้มีการตับอักเสบเพราะเชื้อมันก็จะลงที่ตับมันก็อักเสบได้เนาะก็หลีกเลี่ยงยาพวกยาชุดอย่าไปซื้อยาชุดกินนะมีคนแนะนำเอ้ยยาตัวนี้ดีเอาไปกินสิดีไหมคะ ไม่ดีเอาลองต้มวันนี้กินหน่อยสิดีไหมคะไม่ดีรักษาตามคุณหมอเลยอย่างนี้นะต่อไปก็คือหลีกเลี่ยงในการเดินทางถ้าเป็นในช่วงแรกที่เราเจอว่าเอ๊ะมีคนมาปรึกษาเราป้าคะหนูไอต่อเนื่องเลยมาไปตรวจอ้าวหนูเป็นไงบ้างคะลูกหนูเป็นค่ะป้าอ่ะเป็นแล้วอ่ะกินยานะลูกอะไรเงี้ย อ่าเน้นคุยกันในที่โปร่งโล่งแจ้งแล้วกันเชื้อมันก็ตายอ่าต่อไปก็คือหลีกเลี่ยงการตั้งครรภ์ถ้าเราเป็นวัณโรคอยู่ถ้าหนูเป็นวัณโรคอยู่ ถ้าสมมติเป็นวัยรุ่นเป็นวัณโรคเราต้องแนะนำให้เขาคุมกำเนิดเนาะเพราะว่าเชื้อวัณโรคมีโอกาสสู่ลูกได้ไหมคะ สู่ลูกได้ ลดความเสี่ยงในการติดเนาะ หนึ่งก็คือหลีกเลี่ยงผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดแต่จริงๆถ้าเขาตรวจแล้วไม่เป็นก็คือเขาก็ไม่สามารถแพร่เราได้แล้วนะคะสองก็คือการสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยทุกคนสวมหมดเลยหน้ากากอนามัยเพื่อไม่ให้ มีการแพร่ได้มีคนแอบไอนะใช่ ถามก็คือการล้างมือบ่อยๆไม่บางทีเราไอไอแล้วเราเอามือปิดปากแล้วเราไม่ล้างเอาไปจับ เชื้ออยู่ไหมคะ อยู่นั่นน่ะเสมหะที่แห้งอยู่ได้นานกี่เดือนนะคะ หกเดือนอ่านั่นเอง C ก็คือล้างมือสม่ำเสมอ แล้วก็ตรวจสุขภาพเป็นประจำอย่างน้อยอยากให้ทุกคนเอ็กซเรย์เวลาเจอหน้ากันที่หนูจะบอกเอ็กซเรย์เถอะพี่อย่างน้อยปีละหนเราเป็นคนไทยทุกคนเอ็กซเรย์ได้ฟรีนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ แล้วก็การที่เราเจอผู้ป่วยหนูอยากจะฝากนิดนึง การที่เราเจอผู้ป่วย วัณโรคหนูอยากให้เราเป็นการคุยกันแบบส่วนตัวนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เขามองมุมมองคนที่คนที่เขาไม่รู้จักโรคนี้เลย หรือไม่ใช่บุคลากรอย่างพวกเรา เวลาเขามองเขามองด้านดีหรือด้านไม่ดีคะ ด้านไม่ดีเขามองว่าอุ้ยตัวนี้คนดูน่ารังเกียจไหมคะ น่ารังเกียจอ่ะหนูพูดจากใจเลย จริงๆแล้วเขาเป็นกลุ่มหนึ่งที่เขาน่าสงสารนะหนูว่าเพราะบางทีเขาเลือกที่อยู่ไม่ได้หรอก เขาเลือกไม่ได้หรอกว่าเขาจะได้เจอกับคนที่ป่วยไหม เนาะหนูอยาก แล้วก็ถ้าเราไม่แน่ใจ หรือไม่แน่ใจเพียงแค่คนไออย่าเพิ่งไปตีตีความเขาว่าเขาเป็นวัณโรคหรือสมมติเขาอยู่โรงพยาบาลกับคนป่วยจริงแต่เห็นเขาไอ บางทีเขาอาจจะไม่เป็นก็ได้เขาอาจจะเป็นโควิดเป็นลองโควิดก็ได้นะอย่าเพิ่งเป็นอย่าเพิ่งไม่อยากให้เป็นวงกว้างมันจะเกิดการเข้าใจผิดนะคะมันเป็นสิทธิหน้าที่ของผู้ป่วย ทุก